ฮักข้ามฝั่งโขง หนูบ่ฮู้ว่ามันจะยากคืออั่น คือคนลาวไปอยู่ไทยบ่ สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่อง PANY Channel อีกแล้วนี่มื้อนี้กะมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังแต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮามากินตอนเที่ยงนี่หนูเฮ็ดหนูเฮ็ดอ่าข้าวปุ้นข้าวปุ้นอ่าอิหยังวะอุ๊ยหนูลืมชื่อ <laughs> เฮ็ดแล้วแล้วก็ลืมชื่อโอ๊ยข้าวปุ้นข้าวปุ้นแกงเขียวหวานเออข้าวปุ้นแกงเขียวหวานหรือว่าขนมจีนแกงเขียวหวานเออแบบว่าเว้าแล้วก็หลับตาไปนำรู้สึกว่ามันเหลื่อมตาสายตาไม่ค่อยดีต้องการการบำรุงนี่หนูเฮ็ดมาต้อนพี่ต้อนน้องได้นี่อืมหนูเฮ็ดเองได้นี่จะแซ่บบ่น่าอร่อยหรือเปล่าคะโอ้ยหนูเฮ็ดไก่กับอันโอ้ยผมไก่กับปีกโลหนึ่งตอนเลือดอีกแต่แซ่บบ่เบิ่งหนูคนให้มันเข้ากันก่อนเด้อจะได้กินแซ่บๆตีนกอกตีนไก่แกงเขียวหวานคันฮู้บ่แกงเขียวหวานอยู่ลาวเอิ้นว่าหยังอยู่ลาวเอิ้นว่าแกงเผ็ดส่ำนี้ไว้อ่ะได้ละอืมดีดซ้ายดีดขวา sorry ขอโทษขออภัยอืมหรือว่าน้ำมันหน่อยบ่วะใส่น้ำขออนุญาตใส่น้ำอีกบัดหนึ่งอืมแต่แซ่บบ่อู้มาเด้อจ้าเออแม่นว่าไงมากินข้าวนำกันเด้อจ้า <laughs> เออแม่นต้องว่ามากินข้าวนำกันเด้ออ้ายสิทุกคนหนูจะเล่าเรื่องอันนี้สู่ฟังเรื่องลมกับผู้บ่าวไทย <laughs> แต่ว่าคลิปแล้วนี่ที่หนูเอาลงอะนะมีคนท้วงหนูหลายหลายว่าหนูอ้วนขึ้นหนูไม่ได้อ้วนขึ้นดอกมันเป็นน้ำมุมกล้อง <laughs> ไม่ได้อ้วนขึ้นเด้เป็นน้ำมุมกล้องเด้บ่เชื่อบ่ลองมาอุ้มเบิ่งแม่คำแรกแหกหมานก่อนเด้อบาทหนึ่ง อืม แซ่บ อืม เผ็ด คำหนึ่ง อืม อืม ถูกใจครับ หนูสิเว้าเรื่อง คนไทยถามหนูมาหลายหลายว่า อันอิหยังเกาะ เพิ่นเห็นข่าวที่ว่า เพิ่นเห็นข่าวที่ว่า อั่น คนไทยมาลาวแล้วถูกจับหั้นนะ หนูสิเว้าสู่ฟังเด้อ หลายคนถามหนูมาว่าเป็นหยังคือถูกจับแม่นบ่ ที่จริงหั้นนะ เพิ่นก็บ่ได้จับกันง่ายกันดายขนาดนั้น ก็คือ คือสมมุติคนลาว คนลาวสิไปไทยแม่นบ่ เราก็ต้อง อั่น ผ่านแดน อั่น จ้ำปึ้มอิหยังคือกันเบิด คือคนไทยข้ามมาฝั่งลาวแม่นบ่ เออ จ้ำปึ้มอิหยังคือกันเบิดแล้ว บัดนี้ในกรณีที่ว่า เรามาแล้วเราจะนอนพัก สมมุติว่าพวกพี่จะมาเราจะมาพักอยู่บ้านหนูแม่นบ่ หนูเป็นเจ้า หนูเป็นเจ้าของบ้าน หนูหั้นนะ ต้องไปแจ้งนายบ้าน อ่า นายบ้านคนไทยว่าจั่งใด นายบ้านผู้ใหญ่บ้านบ่ ประมาณนี้ ผู้ใหญ่บ้านอิหยังสักอย่างนี่แหละ หนูต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่า เออ แบบสิมีพี่น้องต่างชาติต่างแดนต่างแขวงต่างเมืองสิมายามเด้อ แบบ หลังจากเราแจ้งเพิ่นแล้วแม่นบ่ ตอนแลงเพิ่นจะมากวดว่า เออ ผู้นี้แม่นไผมาถูก มาถูกกฎหมายบ่ มาแต่ไสมาจ้ำ แบบว่าเรามาแบบถูกกฎหมายบ่หั้นนะ เออ คันเรามาแบบถูกกฎหมายอิหยังนะก็แล้วไปก็แล้วแต่ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็อยู่ได้ แต่บัดนี้ถ้าเราลักมาโดยที่บ่มีเอกสารอิหยังนั่นนี่หั้นนะ แน่นอนเพิ่นก็ต้องจับเพื่อความปลอดภัยอยู่แล้ว เพิ่นก็ต้องจับล่ะ ไปถามว่า เออ ไปจั่งใดมาจั่งใดเป็นหยังคือมานี่ เป็นหยังคือบ่มีเอกสารนั่นนี่หั้นนะ เออ มันเป็นจั่งซั้น เพราะฉะนั้นบ่ต้องตื่นมานี่เพิ่นบ่ได้จับง่ายๆดอก เพิ่นก็มามา เขาเจ้าเว้าว่าจั่งใดก็ มาถูก มาถูกคอกต้องมาดู มาจั่งใดวะ เขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใดวะหนู ลืม คันมาถูกกฎหมายนะก็คือเพิ่นบ่จับ แต่ถ้ามาถูกแบบบ่มีกฎหมายเพิ่นก็ต้องจับ เพิ่นก็ต้องจับไปสืบไปสวนว่าเออเป็นจั่งใดมาจั่งใดลูกหลานไผคือมาแบบบ่มีกฎหมอกกฎหมายซี้นะ มื้อหน้ามายามบ้านหนูคันอยากรู้หนูสิพา หนูสิพาไป เออหนูสิพาอันนั้นหนูสิพาเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดบ่ต้องย้าน อืม อืม มายามหนูเด้อ หนูสิพาอันนั้น หนูสิพาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แต่ต้องมีขนมมาฝากหนูนะซั้นแล้วหนูบ่ให้มายาม <laughs> อืม อืม ไผอยากรู้เรื่องหยังอีกถามหนู ถ้าตัวใดหนูบอกได้หนูจะเอามาอธิบาย หนูจะอธิบายสู่ฟัง อืม ไก่กับเปื่อยๆ แล้วก็มีหลายคนถามมา อ่าอิหยังก่อน ไปอยู่หั้นถ้าว่า เราอั่นครอบหยังแล้วนะเราอยู่ได้จักมื้อ อันนี้มันจะมีกำหนดอยู่อันนั้นบ่วะ อันนี้หนูก็บ่แน่ใจเว้ย เดี๋ยวหนูไปหาคำตอบก่อนเด้อ เว้าไปเว้ามาแล้วก็ได้ หนูหาก็คิดออกเมื่อกี้นี้ อืม แซ่บ รสจัดเข้มข้น สิเว้าสู่ฟัง เว้าเรื่องแต่งงาน คันคนไทยมาแต่งงานอยู่ลาวนี่ หนูบ่รู้ว่ามันจะยากคือ อั่น คือคนลาวไปอยู่ไทยบ่ เพราะว่า คนลาวไปอยู่ไทยนี่ต้องได้แล่นใบแต่งงานแม่นบ่ แล้วอยู่ลาว ถ้าคนลาวแต่งงานนี่ ส่วนหลายนี่ เพิ่นอยากให้ เพิ่นอยากให้เขยมาอยู่ เพิ่นอยากให้เขยมาอยู่นำซี้นะ แต่ก็แล้วแต่แต่แต่ก็แล้วตกลงกันว่า หลังจากแต่งงานแล้วไผสิไปอยู่บ้านไผหรือว่าสิอยู่ต่างหากอิหยังซี้นะ การจัดงานก็ขึ้นกับสองฝ่ายลมกัน ค่าดอกค่าดองอิหยังก็ว่าไป สิเอาเท่าใด เหล้าไหไก่โต จัดอยู่บ้านอยู่เรือน คันมีทุนก็จัดอยู่โรงแรมซี้นะ อืม แต่ถามว่าคนลาวแต่งงานกับ อั่น แต่งงานแล้วไปอยู่ไทยนี่ หนูยังบ่รู้เลยว่ามันต้องเริ่มจั่งใด หนูรู้แต่ได้ยิน หนูเคยแต่เบิ่งฟังคร่าวคร่าวจากแบบคนใกล้เคียง คนใกล้ตัวเพิ่นว่า การแล่นอิหยังเกาะ แล่นใบแต่งงานนี่ยากแม่นบ่เพิ่นว่า แล่นใบแต่งงานมันต้องมูลค่าสูงแล้วก็ยาก เห็นเพิ่นว่า แต่ก็ยังบ่เคยแต่ง ยังบ่เคยไป ไผก็ได้มาแต่งเอาหนูแหน่ หนูอยากลองแบบ อั่น อิหยังเกาะ แล่นใบแต่งงาน รัก อิหยังเกาะ ฮักข้ามฝั่งโขง อืม ฮักข้ามฝั่งโขงกับ กับผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวอีสาน ผู้บ่าวกรุงเทพ ผู้ใดก็ได้ที่ว่าสามารถจับกล้องให้หนูได้ หนูมักเบิด จับกล้องถ่ายรูปให้หนูได้แม่นหนูมักเบิด เพราะว่าผู้หญิงถ่ายรูปมีอยู่พันแปดรูปแต่จะได้รูปเดียว เป็นเกือบทุกคน ทุกคนเลย แฟนแฟนไผเป็นเนี่ยเอาไผไผมีไผมีสู้มีแฟนเป็นคือหนูว้าวบ่ไปลิ้นใส่กะยา แฟนถ่ายรูปบ่ถูกใจนี่ เครียดแม่นบ่อ่านถ่ายรูปบ่ถูกมุมนี่ก็เครียด ถ่ายได้หลายรูปส่ำใดก็ตามไผสิว่ารูปอื่นงามก็ตาม ต้องเป็นรูปที่ตัวเองมักเท่านั้นงาม <laughs> ถ่ายได้ร้อยรูป ต้องเอาลงรูปเดียวเท่านั้นน่ะ เพราะว่าหยังรู้บ่เพราะว่ารูปรูปหนึ่งเราใช้เวลาแต่งไปแล้วครึ่งมื้อ <laughs> กายนั้นเราบ่สามารถที่จะแต่งมันได้อีก ผู้หญิงกับแนวแต่งรูปมันเป็นของคู่กันแต่คล้ายๆเอ้าก็คล้ายๆกับเครื่องสำอาง มันเป็นของคู่กันกับผู้หญิงสิได้ นี่ อืมอืมอ่ะมื้อนี้หนูก็เว้าสู่ฟังจบละใครอยากรู้เรื่องหยังแบบว่าแลกเปลี่ยนประเพณีกันหรืออิหยังจั่งใดหั้นนะคอมเมนต์ไว้เด้อหนูเอ้ยหนูจะ <laughs> เกือบโต๊ะความหนูจะมาเว้าสู่ฟังอันไหนที่หนูรู้เดี๋ยวหนูจะมาเว้าสู่ฟังแล้วอันไหนที่หนูบ่รู้เดี๋ยวหนูจะไปศึกษาโน่นนี่นั่นแล้วหนูก็จะมาเว้าสู่ฟังเด้อสำหรับมื้อนี้หนูก็ได้ อ่าข้าวปุ้นนะอ่าข้าวปุ้นอิหยังเออข้าวปุ้น แกงเขียวหวานมาต้อนพี่ต้อนน้องสำหรับมื้อหน้าหนูจะเว้าหยังสู่ฟังจะกินหยังจะไปไสก็ฝากติดตามไว้คือเก่าเด้อสำหรับมื้อนี้หนูไปก่อนบ๊ายบาย